แมน นายสุกิจ ราชาสุข พนักงาน 4 คน สัตวบาล 1 คน พนักงานรีดนม 2 คน คนให้อาหาร 1 คน มันนี่ เงินลงทุน 17 ล้านบาท แมททีเรียล วัวนมพันธุ์โฮลสไตน์ฟรีเชียน กินอาหารแบบ TMR มีโรงเรือน ซองนอน โรงรีดนม โกดังผสมอาหาร เครื่องแยกอาหาร รถแทรกเตอร์ และอุปกรณ์รีดนม แมเนจเมนต์ เป็นธุรกิจครอบครัวนายเฉลียว ราชาสุข เป็นผู้ก่อตั้งฟาร์ม เมื่อปี พ.ศ. 2538 เริ่มต้นจากการเลี้ยงวัว 5 ตัว ต่อมาให้ได้นายสุกิจ ราชาสุข เป็นผู้ดูแลกิจการจากฟาร์มมาจนถึงปัจจุบัน Value Chain ของราชาฟาร์ม การพัฒนาฟาร์มให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตร กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมป้อนนมลูกวัว และมีกิจกรรมการรับชมการแสดงคาวบอย กิจกรรมการรีดนมวัว ต่อไปจะเป็นการนำนมโคมาแปรรูปเป็นไอศกรีม การขายปลีกขายส่งให้ร้านอาหาร และการขอ อย.
เป้าหมายหลักของนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร คือการได้เห็นผลิตภัณฑ์อาหารนั้น สามารถขึ้นทะเบียนอาหารและวางจำหน่ายในท้องตลาดอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังกล่าว นักวิจัยจำเป็นต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายอาหารได้แก่ 1. พระราชบัญญัติอาหาร 2. ประกาศกระทรวงสาธารณสุข 3. ประกาศสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และ 4. ระเบียบสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
การนำมูลโคมาทำเป็นเชื้อเพลิงจุติจรวด การทำปุ๋ยอัดเม็ด ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก การขนส่งแบบโลจิสติกส์ ขายส่งนมสดและไอศกรีม
ามารถรองรับได้ตั้งแต่รถขนาด 4 ล้อ จนไปถึงรถหัวลาก แล้วก็มีmobile dock นะครับสำหรับงานเปิดตู้ รวมไปถึงงานบรรจุตู้สำหรับนำเข้าแล้วก็ส่งออกด้วย รวมถึงตรวจรับสินค้าอย่างแม่นยำ และอัปเดตสต็อกแบบเรียลไทม์ด้วย handheld ด้วยครับ ที่นี่มีรูปแบบพื้นที่การจัดเก็บสินค้าหลายประเภทเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ on floor selective rack micro rack และ cool room สำหรับสินค้าที่ต้องการอุณหภูมิเย็น นอกจากความหลากหลายของพื้นที่จัดเก็บสินค้าและ handling equipment ที่ครบครันแล้ว เรายังให้ความสำคัญกับพนักงานปฏิบัติการทุกคน ด้วยการฝึกอบรม Product Handling ก่อนเริ่มปฏิบัติงานด้วยครับ ในส่วนของการหยิบสินค้า เราสามารถ interface ข้อมูลตั้งแต่การรับสินค้าทำให้ลูกค้าเห็น Inventory แบบ Real Time มั่นใจว่าทุกออเดอร์มีสินค้าพร้อมขายอย่างแน่นอนครับ และยังมีการตรวจเช็คสินค้าคงเหลือแบบรายวัน เพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าคงเหลือจริง ตรงกับในระบบด้วยครับ โดยไฮไลท์ของบริการคลังสินค้า SCG Logistics เราสามารถ customize กระบวนการทำงานของคลังตามความต้องการของลูกค้า เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า
การกระจายสินค้าไปยังร้านค้าปลีกทั่วไป ช่องทางการจัดจำหน่ายหรือสั่งซื้อล่วงหน้า สามารถสั่งซื้อทางเฟซบุ๊กบ้านนมโอแอนด์อาร์ ช้อปปี้ ลาซาด้า